บอกเลยว่าไม้นี้ไอ้ขาสวนก็ไม่ได้ว่า แต่มือแตกแล้วไม่ต้องร้อง
เออ
เขาเรียกว่าเขาให้เสือหมอบตบเสือตื่น แต่ถ้าเสือตื่นตบไหลมังกรต่อ
<laughs> จัดไป
แน่นอนไม้นี้ก้าวอย่าไปตื่นเดี๋ยวกูตบหลับเลย
เขาไพ่ของ
แล้วก็ยังไง แล้วยังไงยังไง ไม่เป็นไร มันอาจจะมีพลาดเป็นบางไม้
B4
แต่ไอเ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 อมึงโชว์อะไรไพ่กูเคลื่อนเงียบดิ เงียบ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 มึงอย่างมึงนี่มึงเงียบ
เออ เบาๆก็ได้
แต่ไม้นี้มั่นใจมากเลยนะพอไม้นี้โคตรมั่นใจนะใจก็ชอบแดงเหมือนกัน
ชอบเหมือนกัน
ใครที่ตามเออยู่นะไม้นี้บอกเลยว่าเต็มเครื่องได้เลยเอาทุนกำไรแม่งงัดกลับมาดอกเดียวเลย
จัดไปเลยครับ แดงเต็มเครื่องแดงเต็มเครื่อง
แค่นั้นเองนะครับเห็นว่า ชอบมากเพราะว่ามันเป็น pattern เดิมนะฮะ
ถูกต้องครับ
เสือหมอบนะเสือหมอบแล้วเดี๋ยวตบเสือตื่นครับแต่ถ้าเสือตื่นยังไม่อยากให้หมอบตบให้เสือหลับต่อฮะอันนี้
เออ <laughs> นี่ไง
หัวเราะอะไรฮะ
นี่ไงนี่ไง
แล้ว แพ้ของ
นี่ไง
โถ่ไอสัตว์มึงอย่ามาทำ ตำแหน่งการหลุดของเขาเหรอ
ไม้นี้ เดี๋ยวนะ
อะไร
ไปน้ำเงินต่อเลยน้ำเงินต่อเลยเอาเต็มเครื่องไป จัดหนักจัดเต็มได้เลยครับไหลแน่นอนไม้นี้
สวัสดีค่ะพี่มาร์ทสวัสดีครับพี่มาร์ทอุ้ยใส่เขาจะนุ่งผ้าขนหนูมาหาเลยบ่
อุ้ยสวัสดีครับ คุณมัดสายสมร
มัดสายเสมอ
สายสมร <laughs> มา player เต็มเครื่องไปเลยครับไม้นี้
ขอ มั่นใจอ่ะมั่นใจนะ
มั่นใจ 100%แน่นอนลากขึ้นมังกรแล้วครับ
ไป
มังกรคู่ อุ้ยตัดไวเกิน
คูน้ำนี่ หลุดหนึ่งนะเข้าหนึ่งหลุดหนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่บ่นนะไม่บ่นนะ
ไม่ต้องย้ำครับไม่ต้องย้ำครับไม่ต้องย้ำ
มันก็ได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยมันก็ฟุกแหละเมื่อกี้เนี่ยสี่ไม้น่ะโธ่
เอา3 2 1ไปแดงเอ้ยไปแดงไปแดงถูกต้องละ แบงเกอร์แบงเกอร์3 2 1โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วให้เริ่มตัดแล้วนะครับเราไหลปิงปองดีกว่าไม้นี้แดงต่อครับทบได้เลยโทษที ห้องนี้ปิงปองสูงสุดอยู่3นะไม้นี้ ทบแดงไปเลยทบแดงไปเลย
แต่ไม้นี้มั่นใจมากเลยนะพอไม้นี้โคตรมั่นใจนะใจก็ชอบแดงเหมือนกัน
ชอบเหมือนกัน
ใครที่ตามเอ๋อยู่นะไม้นี้บอกเลยว่าเต็มเครื่องได้เลยเอาทุนกำไรแม่งงัดกลับมาดอกเดียวเลย
จัดไปเลยครับ แดงเต็มเครื่องแดงเต็มเครื่อง
แค่นั้นเองนะครับผมว่า ชอบมากเพราะว่ามันเป็น pattern เดิมนะฮะ
ถูกต้องครับ
เสือหมอบนะเสือหมอบแล้วเดี๋ยวตบเสือตื่นครับแต่ถ้าเสือตื่นยังไม่อยากให้หมอบตบให้เสือหลับต่อฮะอันนี้
เออ <laughs> นี่ไง
หัวเราะอะไรฮะ
นี่ไงนี่ไง
แล้ว แพ้ของ
นี่ไง
ขอโทษไอสัตว์มึงอย่ามาทำ
ไม่ขนามือพี่เลย
หมาหอนเลย อุ้ยตายแล้ว
มันได้ปะเนี่ยมึงเด้งเนี่ย
ตอน ได้ตอนนี้กี่ไม้แล้วเนี่ยอู้4ไม้หลุดไป1 3เลยเหรอ ไป3 ตัด 1เลยครับ player
เร็วสู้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 
ทบน้ำเงินทบน้ำเงิน3 ตัด 1 3 ตัด 1
โอ้ยถ้าตาม pattern เดิมไม้นี้เอาคืนได้เลยไม้นี้เอาคืนได้เลยเอาคืนเอ๋ใส่2,000ยัง2,000นั่นแหละเอาคืนเลย
ใช่ 2,000เต็มเครื่องเลยครับไม้นี้
จัดหนักจัดเต็มเลยจัดหนักจัดเต็มเลย เพราะว่า pattern นี้มันเป็น pattern เดิมๆเว้ยถ้า pattern เดิมๆแบบเนี้ยบอกเลยว่ายังไงก็สบาย ยังไงก็สบาย ยังไงก็สบาย ไม้นี้นะบอกเลยว่าใครใส่เยอะ แล้วแม่งก็บอกเลยว่า
ฮะ เชี่ยตัดอีกแล้ว งามไส้
หลุดกี่ไม้
เฮ้ย หลุดไป4
มาตากูเองมานี่มานี่กูเองมานี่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 อ่ะใครยังตามทุนบวกกดหนึ่งมา เอ๋มันหลุดไปสี่เดี๋ยวอาจารย์หวังจัดให้อาจารย์หวังจัดให้ เอายังไงกดหนึ่งมา ใครที่อยากจัดหนักจัดเต็มกดหนึ่งนะ
อะ
เดี๋ยวกูล้างตาให้เอง สวนเลยครับสวนแล้ว
สวนเลย
อะอะไรนะ
สวนเลยบวกแน่นอน
สวนเลยสวนมามือแตกไม้นี้บอกเลยไม่อยากมือแตกไปแดงอยากสวนสวนนะอยากสวนสวนหนักๆหน่อย
<laughs>
อยากสวนสวนหนักๆหน่อยอยากตามตามหนักๆหน่อยบอกเลยว่าไม้นี้ไอ้ขาสวนก็ไม่ได้ว่าแต่มือแตกแล้วไม่ต้องร้อง
เออ
เขาเรียกว่าเขาให้เสือหมอบตบเสือตื่นแต่ถ้าเสือตื่นตบไหลมังกรต่อ
<laughs> จัดไป
ของเขาให้ของลุงหวังบอกเลยว่า2024ไม้นี้แล้วก็
สวย เอาเรื่อง
เนี่ยขับคืน
นี่ไงกอบกู้เอกราช
โอ้โห
ขอสติกเกอร์หัวใจหน่อยขอสติกเกอร์หัวใจหน่อยเอาต่อไหมเอาอีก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 ไหม
โอ้ ทำไม ทำไมได้ลูกหวังนี่แย่เลยนะเนี่ย
เอาอีกไหมเงียบเองเงียบมึงหลุดไปสี่เงียบเอาอีกคนหนึ่งเอาอีกคนหนึ่งมาไม้นี้บอกเลยว่า1 2 3ปลาฉลามจะกิ้มขึ้นบกไปแดงใส่หนักเลยใครสวนหีแหกบอกเลยว่าเรื่องของมึง
ไป อ๋อ
กูจะไปแดง
หมีแหกหมีแหก
บอกเลยว่าไม้นี้แดงนะใครจัดแดงบอกเลยว่าเต็มเครื่องคาราเบลแล้วจัดหนักจัดเต็มออินได้เลย ใครใจถึงบอกเลยว่ารวย นะไม่มีคำว่าหวยแน่นอนไม้นี้ก้าวอย่าไปตื่นเดี๋ยวกูตบหลับเลยแล้วก็ยังไงและยังไงยัง ไงไม่เป็นไรมันอาจจะมีพลาดเป็นบางไม้แต่ไม้นี้ เอ๊ะ
ครับ
ตลกหลายเดียว
ตลกอะไร กูพูดก็ด่ากูเงียบก็เรียกกูอีก เจอยังไงครับคุณหวัง
ไปน้ำเงินไปน้ำเงินเต็มเครื่องเลยเต็มเครื่องเลยเต็มเครื่องเลยไม่คุยแล้วไม่คุยแล้ว
เอาโอเค ไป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 2 ตัด 2ครับ2 ตัด 2
ไม้ที่สาม
หมายที่3ครับไป
ไม้ที่สาม ไม้ที่สามนะ อ่ะไม้นี้นะขอแบบไม่เล่นนะเอ๋ไม่เล่นนะผมจะเก่งแล้วลองนี้ไม้นี้แดงไม้นี้ไปน้ำเงินแล้วใครตามมาบอกเลยว่าบอกดี เอ๋มึงเงียบดิเอ๋มึงเงียบดิมึงเงียบดิมึงหายใจแรงเมียอะไร เอา เงินมา
สุดยอด
อยากบวกก็ตามมาความมั่นคงที่ตามใจขอบคุณครับ
เอาอีกเปล่า เอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่า
เอาดีฮะเอาดีครับเอาดีครับ
ไอ้มารอนไอ้มารอนคือเครื่องเริ่มหลวมหลวมอะไรมึง หลวมอะไรสูบอ หลวมอะไรกูเข้าเนี่ยมึงสวนก็หลวมเนี่ยมึงแหก่
<laughs> นี เครื่องนี้หลวม
สันดานสวนไม้นี้บอกเลยว่าไปแดง ไปแดง
ไปแดงมาทันไหมทันไหมทันไหม banker ครับ banker
เอานะไม้นี้นะไม้นี้นะจังหวะชีวิตนะจังหวะชีวิตนะกูบอกก่อนนะใครไม่เล่นก็โง่นะใครสวนก็ควายนะกลับไปเลี้ยงควายนะกลับไปกินหญ้าแทนควายนะไม้นี้แดง แล้วก็ของกูบอกเลยว่าเอาเงินมา
เต็มเครื่อง ชอไอ้รอดตายเสมอ ห้องไหนครับห้อง B4 ครับ B4
ไอเอมึงโชว์อะไรไพ่กูเคลื่อนเงียบดิเงียบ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 มึงอย่างมึงนี่มึงเงียบ
เออ เบาๆก็ได้เบาๆก็ได้หวัง
ไปแดงมึงมาใช่ไปเล่นมึงแดง
ขอโทษครับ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 
มึงเอาความว่ากูแดง ไปแดงโอ้อย่างคนเขาเล่นกันอยู่ อย่าไปเล่นหลายไม้นี้ไปแดง ไม้นี้ไปแดงบอกเลยใครจะสวนก็เรื่องหีแม่มันแต่ไม้นี้บอกเลยว่าของกู
เออ
ใครไม่ตามถือว่าควายกลับไปแดกหญ้าเนี่ยนะไอ้สัตว์มานี้มาไม้นี้กูบอกเลยกู เอ๋เงียบเงียบดิมือหายใจแรงไหม
ยังไม่ทำอะไรเลย
เจ็ดมาเจ็ดเจ็ดบล็อกบล็อก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
สวย
อยากบวกก็ตามมาความมั่นคง
เกินไป
ขอบคุณครับ
เกือบไปหัวหน้ามันต้องพูดอย่างนี้เกือบไปหัว
เกินไปคุณอาเกินไปคุณหวัง เอาย้ายห้องครับย้ายห้องไพ่หมดไพ่หมด
เอาไง เอาไงเอาอีกไหม
สำลักความสุขเหรอครับสำลักความสุขเหรอครับ
ของกูมันของแท้อยู่แล้วของแท้อยู่แล้วของกูมันของแท้อยู่แล้ว
เออจอมสุดยอดดีไอ้ จอมสุดยอดอยู่แล้ว
ผมไม่รู้กี่ไม้บ่มึง
เป็นอ๋อหลุดไปซีครับผมขิงไปแล้ว
โอ้ ผมเข้ากี่ไม้แล้วไม่เดี๋ยว
คุณหลุดแค่ไม้เดียวนะสาม ไม้หลุดไม้หนึ่งใช่ไหม
ไม่เป็นไรอีกสองไม้เดี๋ยวเข้าหมดไป
เอาห้องไหนดี
ห้องไหนก็ได้เอ๋กูได้หมดห้องไหนก็ได้ห้องไหนก็ได้
นี่โต๊ะแปดโต๊ะแปดโต๊ะแปด
ห้องไหนก็ได้ ไป
บีแปด รอหนึ่งครับรอหนึ่งไม่ทันไม่ทัน ทางบ้านแดงมันจะ delay หน่อยนะครับ5-10 วินะครับถ้าไม่อยาก delay ต้องมาตามที่ทาง Telegram นะครับและ Discord รอหนึ่งไม้ กิจกรรมเราจะแจกกันวันเสาร์วันพรุ่งนี้
เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยคุยท้ายรายการตอนนี้กูเก่งอยู่
เก่งอยู่
ไม่ต้องไปคุยเรื่อง
อย่างนี้ไม่ใส่แล้วอย่างนี้ไม่ใส่
เขาลุยกันอยู่ไอ้เรื่องนั้นเดี๋ยวเราคุยกันท้ายรายการ
อย่างนี้ไม่ใส่
ท้ายรายการท้ายรายการ
โอเคโอเคโอเค
ไป คุยตลอดเวลาเลยสมาธิกูสั้นสมาธิกูหายไม้นี้บอกเลยว่าตัดไป
ไปตัดน้ำเงินสวยห้องนี้ไม่เกิน3ตัดครับ
ไปน้ำเงินไปน้ำเงินไม้นี้นะใครลุยลุยต่อใครลุยลุยต่อบอกเลยพระเอกไม่ได้บอกแต่กูบอกเอง
สิพิมพ์หลายเนี่ย
เรื่องกู กูเก่งกูเก่ง ไม่ได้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 เลยอยากบวกดิ
โอ้ย อยากบวกอยากบวก
3 2มันไม่เช็คไอ้เหี้ยอะไรนั้นอ่ะเดี๋ยวค่อยเช็คทีเดียว
เอาดีเอาดี
เอา เอาดิเอาเดี๋ยวเอาเงินมา
เอาดี
เอ๊ะหัวเราะอะไรหัวเราะอย่าง
ยังไม่ทำอะไรเลย
ไม้นี้ ไหลไหลต่อ
สวยครับ
ลุยต่อลุยต่อลุยต่อเจมันอย่าตลกนะเจมันนะ
คุณ ไปถูกทางแล้วครับคุณหวัง
ไม่อยากเจ็บสี อย่าส่งสติ๊กเกอร์
<laughs> เขาให้กำลังใจสู้ๆนะคะ นี่จุ๊บเขาจุ๊บ
ไม่ต้องการกำลังใจแล้วนั่นแหละกูต้องการบวกตอนนี้กูจะทำลายมึง
จุ๊บหัว จุ๊บหัวด้วย
และไม้นี้ของเรา ไม้นี้ของเราไปแดง สู้สู้สู้อยู่แล้วสู้อยู่แล้วเอ๋มันจะเก่งกว่าผมไปไม่ได้ไม้นี้เต็มเครื่องเลยเต็มเครื่อง เต็ม
เออ สวย
ต้มเครื่องไอ้สัตว์
โอ้โหของแท้ ไปต่อเลยไหมฮะต่อเลยไหม
ต่อเลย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 ลุยต่อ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 ไม่คุยเยอะไม่คุยเยอะ
ไปไหนครับไปไหน ครบ 5ไม้แล้วนะ
มา ไปเนี่ย ไม้นี้ไปแดงขออีกไม้หนึ่ง ลุย
คุณกำลังไหลคุณไปต่อเลย
ไม่ไหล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 ผมไหลผมขอแถมนะผมขอแถมนะไม้นี้นะใครอยากได้อะไรก็ใส่เลยนะไม้นี้นะอย่ารอนะอย่าพูดเยอะนะใส่ไป
ไป
ใส่ไป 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 แล้วก็เอาแล้วก็สับ
สวยหวาน
เป็นไง
อยากบวกก็ตามมา ความมั่นคงที่ตามใจขอบคุณ
สวย
ไปเอ๋ตามมึงละมึงไง
ครับ
มา
กูบอกแล้วกูรุดใหม่เดียวกูรุดใหม่
โอ้ยหกไม้หลุดไม้เดียวนะคุณหวังนะของแท้ไม้นี้ทะลุกราฟกันเลยนะครับเพื่อนๆไปกันที่แดงแบงเกอร์จัดหนักจัดเต็มได้เลย
ของแท้จริง ใส่เลยไม่ไม้นี้อย่าเพิ่งคิดอะไรมากมายนะเพื่อนไม่ต้องเช็คอะไรทั้งนั้นใส่ต่อฮะบวกต่ออย่ารออะไร
หวัง
และไม้นี้บอกเลยว่าใส่หนักๆได้เลย
จ้า
อย่าไปคิดเยอะ จังหวะมาไม่บ่อยแต่บอกเลยว่าไม้นี้อร่อย
อร่อยอร่อย
ไปโดนตัวไหนมาก็โดนเม็ดหนูเมื่อวานนะมันติดจมูกเลยนะ
เม็ดอะไรล่ะครับเม็ดแต่
เม็ด
เอ้ย3 4อุ้ย เสมอ
มัดกรีดมัดกรีดเสมอสายเสมอติดตลอดสวย
สวยพี่มัดเสมอติด อ่ะไม่เป็นไรครับอยู่ที่แดง
ตัดแม่มโลดตัดแม่มโลดตัดแม่มโลดตัดแม่ม
ตัดน้ำเงินวะ
ตัดดิร้อย
มันสีไหลเหรอเด้นี่
อะไรก็ไหลไหลก็ไหล
เอาไปแดงเลยนี่เต็มเครื่องทะลุกราฟเลยแบบห้องเมื่อกี้นะมันไหลยาวเลยนะครับ จัดหนักจัดเต็มไปที่แดงได้เลย จัดหนักจัดเต็มไปที่แดง ทะลุกราฟกันหน่อยแล้วกันหน้า7อย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกและตกใจไป อย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกและตกใจไปโช
กูบอกมึงแล้วบักเอ เป็นยังไง ไหลไหลเลยไหลมังกรไหลเลยไหลกอดข้างเลยไหลกอดข้างเลย
ที ไปมังกรคู่มังกรคู่ครับเส้นเหนียวหนุ่มนุ่มไปน้ำเงิน
ฮะ
<laughs> มังกรคู่
ทอดกินมีป่ะ
<laughs> มังกรมีไป player ไป player เลยครับ พี่เอว่าจานหวังหน้าเหมือนเลย
และไม้นี้วะ
สวย โอ้โหไม่ได้พี่หวังนี่แย่เลยนะเนี่ย ไปไหลขึ้นน้ำกรต่อเลยครับยาวๆยาวๆเลย
ไหลขึ้นยาว ก็เลยจังหวะชีวิตมา
หมายที่3
ไม้นี้อย่ากักไม้นี้อย่ากัก
คนมีอย่ากักครับคนรอชักมีอีกเยอะไปน้ำเงินจัดเต็มไปเลย ลากขึ้นมังกรคู่นะ น้ำเงินสวยๆหน่อย
ไม้นี้สวยๆไม้นี้สวยๆสวยไปนะไม้นี้นะบอกเลยนะ
100% 100%
ใครสวนนี่ถือว่าพลาดนะ ใครตามนี่ถือว่าชื่นมื่นและไม้นี้บอกเลยว่า player กอดข้างแบบนี้มาแน่นอนนะไม่ได้มาธรรมดามาแบบยาวๆ และไม้นี้ล่ำๆรวยๆล่ำๆสันๆกัน
อุ๊ย
ฮะ
เฮ้ยตัดไปเกิน อุ้ย
ไหลต่อไหลต่อไหลต่อ
ไปไม้ที่4ปิงปองคู่เลยครับไปแดงไปแดงไปแดง
ผมไม่กวนคุณละผมไม่กวนสมาธิคุณละผมดูว่าเวลคุณไม่ตันอ่ะเดี๋ยวผมจัดให้ดีกว่า
นี่เวลตันมันต้องแบบคุณใช่ไหมครับ <laughs> ผมนึกว่าคุณทอดตันอย่างเดียวเวลคุณตันได้ด้วย
อย่างเงี้ย
อุ้ย
วนซ้ายวนขวาแล้วก็ดึงแล้วก็
แค่ได้ยินเสียงก็แฉะรอแล้วค่ะไปแบงเกอร์ สวย สวย ลดแต้มมันลดแต้มมัน
ลดแต่มัน
อุ้ย
ลด
เสมอ
โอ้ยเจมันสวย
เสมอไม่นับ <coughs> เสมอไม่นับฮะ
กี่ไม้ละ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 
ไปแดงต่อไม้ที่4ไม้ที่4ไปแดงเหมือนเดิมครับตอนนี้3ไม้หลุดไป2นะไม้นี้อยู่แดงแบงเกอร์ไปเลย
ยังไงดียังไงดีไม้นี้โอ้โหไม้นี้เล่นได้ไม้นี้เล่นได้คู่มาละคู่มาละคู่มาคู่มา
100% อยู่แล้วครับคุณหวัง
คู่มาคู่มาแล้ว
ฮะ
ฮะ
โอ้ยตัดเฉย ป๊อก8มันป๊อก9โอ้ยตายแล้ว
กี่ไม้แล้วกี่ไม้แล้วกี่ไม้แล้วเดี๋ยวกรอบกุ้งเอง
ไม้ 4 ไม้แล้วเนี่ยหลุดไป3เอาไม้ที่5ไหลปิงปองครับไปแดงเลย แบงเกอร์แบงเกอร์ ทบแดงได้ทบแดงได้
กรอบกุ้งเองเดี๋ยวกรอบกุ้งเองเดี๋ยวกรอบกุ้งเอง
ไปแดงนะไปแดงนะ
เสือหมอบเหรอไพ่สายเดี่ยวเสียวตลอดใช่ไหม
ใช่ครับเสือหมอบจะปลุกให้เสือตื่นถ้าเสือตื่นตบให้มันหมอบเหมือนเดิม
ไม่ได้ครับคุณพูดผิดครับเสือหมอบ ไพ่เสือหมอบอย่าปลุกเสือตื่นแต่ถ้าเสือตื่นตบให้มันหมอบต่อ
ตบให้มันหมอบต่อสวยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
แบบนี้ครับ
หวานเจี๊ยบอ่ะ5ไม้